งานบวชเด้อพี่น้องเด้อ งานบวช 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 วันนี้บวชสองนาค เดี๋ยวพี่กับน้องบวชจ้า
เอาจ้า เอาจ้า เจ๊สีกันจ้า
หม้อใหญ่ๆ เลยค่ะ หม้อใหญ่ๆ แกงจืด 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 นี่แกเอ้ย ต้มกระดูกหมู แกงจืด
อันนี้ใส่เลยไหมจ๊ะ
ใส่เลยจ้า
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ ใส่มากๆ เลย ใส่เบิดนั่นแหละ ใส่หลายๆ เลย เดี๋ยวหมูไม่หมด เดี๋ยวเจ้าภาพจะว่า เดี๋ยวเจ้าภาพจะ <laughs> ครึกครื้นจ้ะ งานเลี้ยงแขก เลี้ยงแขก เลี้ยงผู้คนเด้อค่ะเด้อ ที่ชัยภูมินะจ๊ะ
แม่ครัวพิเศษ
แม่ครัวพิเศษจ้า ทำอะไรก็ได้ อร่อยหมด แผนกล้างจานก็มีเด้อ แผนกล้างจานเด้อพี่น้องเด้อ พี่ตะน้องล้างแก้วนะ พี่ตะน้องนะ โอ้ย พี่ตะน้องล้างแก้วไปเลย งานสบายใจ บ้านฉันเด้อพี่น้องเด้อ บ้านฉันเด้อ พุ้นน่ะ โอ้ย แผนกล้างจานเด้อจ้าเด้อ มีแต่คนงามๆ ล้างจานนะแกเอ้ย
โอ้ย
หารุ่นนี้เด้อ หารุ่นนี้ไปเด้อ อันนี้ไม่ได้จ้างมานะคะ เต็มใจช่วยนะคะ บ้านฉันเด้อพี่น้องเด้อ บ้านฉัน ไหนเห็นไหมบ้านฉันน่ะ โอ้ย มีหนุ่มๆ มาช่วยงานพร้อมพี่น้องเอ้ย พาชมบรรยากาศจ้ะ พาชมบรรยากาศ โอ้ย หนุ่มๆ มาทอดกล้วยน่ะ โอ้ย หนุ่มๆ กับสาวๆ นะ เอา ฉันอยากได้กล้วยทอดไปฝากแม่ฉัน
เอาเลย
เอาเลยน่ะ เบ้ย เอาเลยน่ะ จ้า อันนี้แผนกสับหมูนะจ้าเด้อ พาชมบรรยากาศนะคะ บ้านฉันเด้อพี่น้อง บ้านฉัน งานบวชบ้านฉันจ้า ครึกครื้น ครึกครื้น งานบวชบ้านฉันนะคะ ครึกครื้น ครึกครื้นนะคะ อันนี้ย่าเด้อจ้า ย่า ย่าก็มา ย่านาคนะคะ
ย่านาคสวย
ๆ ย่านาคอย่างงามเลยว่ะ อร่อยไหมยาย ถ้าใครแกงรู้
กินแล้วแกงฟักทองอ่ะ
โอ้ย คักแท้เนาะ
ไม่ต้องว่าญาตินะญาติมีแต่ญาติหน้างามๆดูเรามีแต่คนไหนมีแต่คนงามๆดูหน้ายายน้องก็ยังงามเลยน่ะ
เลยก็นั่นดิ
เอ้ยยายน้องยิ่งงาม
โอ้ยน้องถอยกันรอ น้องถอยกันรอ
ไม่พักหรอกไม่พัก
เฮ้ยชกห่อแกงไปบ้านนี้ ห่อแกงไปบ้านนี้ชกเอาเนี่ย ขอจะพาเพียงน่ะ แผนกตักยำจ้ะโอ้ยอร่อยไม่อร่อยใจเอ้ยดูปากเนี่ย ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
ไม่ลอย
ปากจ้ะ
อย่างเดียว
หม้อใหญ่ๆเลยจ้ะบ้านฉันน่ะหม้อใหญ่ๆเลยพี่น้อง นี่ของหวานนะจ๊ะของหวานบวชฟักทองจ้ะบวชฟักทอง เสิร์ฟของหวานพร้อมแล้วพี่น้องหม้อใหญ่ๆจ้ะหม้อใหญ่ๆ ดูคนตักมาตะไก่เลยเนี่ยนะพี่น้องคนตักน่ะ ตอนนี้แขกเรียกกำลังมาด้วยจ้ะเด้อ อันนี้แผนกห่อแกงจ้ะแผนกห่อแกง
แผนกห่อแกง
นั่นเอง อย่าห่อหลายเด้อแม่ครัวเหนื่อยวันนี้
ไอ้เด้อให้แขกกินให้อิ่มไม่ต้องเหนื่อย
ไม่ต้องเหนื่อยเนาะเออเหนื่อยทนหนาว
เหนื่อยทนหนาวให้ตาแขกอิ่มสวัสดีครับ
จ้ะ ห่อใหญ่ๆเลยพี่น้องอันนี้น้ำยาขนมจีนน้ำยาป่าเด้อจ้าเด้อน่ะห่อใหญ่ๆเลยพี่น้อง แกงฟักทองนะจ๊ะ อันนี้โอโล่ อันนี้ก็โล่จ้ะหมูไข่เคี่ยงนะ อร่อยไม่อร่อยดูคนตักเด้อพี่น้องเด้อ คนตักอร่อยเด้อ หาดารากันเด้อ พี่น้องอร่อยไหม อร่อยไหมคะ ขอบคุณนะคะ
อร่อยมากๆค่ะลูก
นี่หมดแล้วนี่เอาแกงฟักทองมาเติมเด้อ โลดา เอาแกงฟักทองมาเติมเด้อ
อันนี้ก็เก็บเลยครับลูก สถานที่คน แล้ว
อยากเห็นนะ อยากเห็นนะ
ทำพิธีโอเค
อร่อยไหมคะอร่อยไหม เอาอะไรเพิ่มไหมคะ
ว่าไงว่า ครับผมก็เลยนะ
พี่น้องมาแบกเหลี่ยมมาช่วยกันพี่น้องเอ้ยแบกเหลี่ยมช่วยกันอย่างเยอะแยะเดี๋ยวพาไปดูนาคเนาะ นี่นี่นี่มัคคทายกบ้านฉัน มัคคทายกบ้านฉันนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนาคพี่น้องนาคสององค์เลย วันนี้นาคสององค์เลยค่ะ
เฮ้ยมาถ่ายรูปแล้วมีคนถ่าย
เลย
คุณยายนะคะ คุณยายนะคะ คุณยายมาช่วยงานโอ้ยคุณยายมีแต่คนงามๆพี่น้องเนี่ย คุณยายมีแต่คนงามๆมันน่ะ
ทำสีผมก็เก่ง
น่ะทำสีผมมาเพียบเลย นั่นเดียว
ไปกินข้าวจ้าข้างในเลยไป เอาคนรับเอาแขกเอาไป
นี่นาคองค์น้อยนะคะอันนี้นาคองค์ใหญ่เด้อพี่น้อง อันนี้คุณตาค่ะคุณตาอันนี้คุณยายนะคะ
ที่เป็นสถานที่นะครับโกผมนะครับญาติพี่น้องนะครับที่มารอ
มาเอาแขกไปกินข้าวเด้อ
ไม่ใช่ที่ไม่ใช่ที่แต่หรอก แขกให้มาตามที่มาจากไกลตั้งใจมาว่า ทุกท่านนะครับได้มีโอกาสนะครับร่วมโปรดผม นะครับนายกคนสถานที่ จะพูดนะครับให้ผมมาเขารับคุณ แล้วก็ว่าไปเกียรติให้เกียรติแก่บ้านเลยนะครับ
บ้านฉันก็เรียกสำนีแหละเนาะอันไหนอร่อยเด้อนะ อร่อยทุกอย่างนี่ยกมือขายไฟเรียกเอาได้นะคะ ไม่ต้องเกรงใจเด้อไหนมดอ่ะ
จีนไหมจ๊ะจาน
ขนมจีนเนี่ยเอาขนมจีนที่จานนึงเด้อ บอกมาแล้วเด้อ โกโซบ้านฉันจ้ะมากระทายกคอ อันนี้คือคุณปู่อันนี้คือคุณปู่นะคะ
ขณะนี้นะครับเวลานะครับก็ ใกล้จะ2 โมงแล้วนะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์เตือน ให้ พ่อนาคทั้งสองท่านนะครับเตรียมตัวจะเข้าพิธี ปลงผมหรือว่าโกนผมนะครับ ก็ขอเรียนเชิญเจ้านาคทั้งสองเลยนะครับ มีผ้าขาวม้าให้ ที่
พาชมบรรยากาศ
ผ้าขาวม้านะครับให้นาคนุ่ง
พาชมบรรยากาศนะคะพี่น้องพาชมบรรยากาศ
โกนผมนะครับ
อร่อยไหมคะ
เวลา8 โมงนะครับ
ไหนเริ่ม
รถก็จะไปรับพระคุณเจ้าแล้ว
เอา
ฉะนั้นก็ขอเวลานิดนึงนะครับ
ผักกะหล่ำ
เวลากับทางบรรดาญาติพี่น้อง
ฉันจะใช่ใครเราเนี่ย
ขอจัดเตรียม
เราใช้กันได้แหละ
นะครับ
นาย เราเอาพะโล้กับผักกะหล่ำมานี่เด้อ
นะครับ
จ้า
ก็จะต้องทำเวลาสักนิดหนึ่งนะครับ
อันนี้แม่นาคจ้ะ แม่นาค แม่นาคมายืนรอรับแขก
อย่าถ่ายนะ อาย
อร่อยไหมเนาะคุณป้า อร่อยไหม อร่อยนะ อะไรเพิ่มไหมจ๊ะ
แก้ว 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 แก้ว
ได้ ลิขสิทธิ์
ไปโมกันมากเลยจ้ะ เฮ้ย จะกินข้าวก่อน กินข้าวก่อนนะ ก่อนที่ไหน
บรรยากาศงานบวชนาคบ้านฉันนะคะเนี่ย เสื้อลายนี่คือพ่อนาคจ้ะ เสื้อขาวคือพ่อแม่ก็ยืนรอรับแขก
สำหรับโชเฟอร์รถนะครับ ที่รับผิดชอบไปรับพระคุณเจ้านะครับ มาปลงผมนาคนะครับ ก็ขอให้ท่านเตรียมรถได้เลยนะครับ เพราะว่าตามเวลากำหนดการนั้น เวลา 8 9 นาทีนะครับ เวลาก็นำรถออกไปได้เลยนะครับ เพราะว่ากว่าจะถึงเวลาพระคุณเจ้ามาถึงนะครับ ก็จะให้เตรียมนะครับ ให้พร้อมนะครับ เจ้านาคนะครับ ก็ไปเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ ทั้งสองนาคเลยนะครับ ขอให้พวกเราเตรียมพร้อมก่อนนะครับ เมื่อพระคุณเจ้ามาถึงนะครับ ก็จะได้ทำพิธีเลยนะครับ สำหรับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับ คุณปู่สว่าง คุณแม่
อร่อยไหมจ๊ะ
คุณย่าพยอม คุณพ่ออดุล นายจตุรัส ซึ่งเอาคนต้นๆ นะครับ ก็ขอให้ท่านอยู่เตรียมตัวนะครับ
นาค โอ้ย เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์ เพราะว่ายังจ้ะ เพราะว่าได้เวลาโกนผมนาคแล้ว เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปจ้า สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวขอจบไว้เพียงแค่นี้นะจ้าเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอีกนะจ้าเนาะ คนเฒ่าอยากได้ คนเฒ่า คนเฒ่าบ้านฉันรุ่นนี้นะจ้าเด้อ มีแต่ผมสีสวยๆ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ